วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ชุมชนวัดกำแพงนะครับ คุณป้ามีวัตถุมงคลของท่านติดตัวไหมฮะ
มีอยู่
น้องครับน้องเองนะครับห้อยพระรุ่นไหนของหลวงปู่ไปอยู่ฮะ
ยิงไม่เข้าครับ
พระเครื่องของหลวงปู่ไปเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงฮะ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้ครับมาอยู่กับรายการปักหมุดพระเครื่องนะฮะเป็นรายการที่จะพาเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับไปรู้จักกับวัตถุมงคลนะครับแล้วเกจิที่มีชื่อเสียงนะครับในย่านชุมชนนะฮะแล้วในเมืองต่างๆนะครับทั่วประเทศนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ชุมชนวัดกำแพงนะครับเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะฮะที่อยู่ในย่านฝั่งธนนะครับแล้วในย่านฝั่งธนนี้นะฮะก็มีเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ ป้าน้าอาทั้งหลายนะครับที่อยู่ในย่านชุมชนนี้นะฮะว่ามีความชื่นชอบเกจิรูปไหนนะฮะเขาห้อยวัตถุมงคลรุ่นอะไรอยู่นะครับแล้ววัตถุมงคลรุ่นนั้นนะฮะมีประสบการณ์ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยฮะ ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับคุณป้านะฮะคุณป้าที่เปิดร้านขายของชำอยู่ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
คุณป้าอยู่ในย่านชุมชนวัดกำแพงใช่ไหมครับก็ผมถามนิดนึงครับคุณป้ามีเกจิที่คุณป้านับถือไหมฮะโทษนะครับ
มีก็มีหลวงปู่ไปนะ
หลวงปู่ไปใช่ไหมที่อยู่วัดกำแพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้คุณป้ามีวัตถุมงคลของท่านติดตัวไหมฮะ
มีอยู่
มีใช่ไหมคุณป้าพอที่จะหยิบขึ้นมาให้ดูสักนิดนึงได้ไหมฮะ
<laughs> ได้ค่ะแต่ล็อกเก็ตอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ อ๋อล็อกเก็ตนะครับอันนี้เป็นรุ่นไหนครับคุณป้า
ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นไหนอ่ะมันม
อืมี
ตลอดนะ
อ๋อก็คือ
แต่ก็มีข้างบนป้าต้อยก็ไม่ได้เอามานั่น รุ่นที่เขาหล่อเนี่ย ก
อ๋อ็
เช่าเขาไว้
แสดงว่าคุณป้ามีหลายรุ่นแต่รุ่นที่ติดตัวก็คือรุ่นที่เป็นล็อกเก็ตใช่ไหมฮะ
จ้ะ
พุทธคุณของหลวงปู่ไปนะครับจะโดดเด่นทางด้านเรื่องอะไรฮะ
เห็นยะดีเขาเคยพูดว่าหลวงปู่นะแกเป็นนักเกง
ครับ
แล้วก็ตอนที่แกตายแล้ว ผ้าที่พันตัวแกเผาไม่ไหม้
อืม
ประวัติการที่เห็นเขานั่นนะเห็นเขาเล่ามาแต่คนที่เล่าให้ป้าฟังเขาเสียไปแล้วนะตายไปแล้วนะ
อ๋อ ฟันแทงไม่เข้าไหมใช่ไหม
ใช่เขาหนังเหนียว
อ๋อแล้วเรื่องโชคลาภมีไหมคุณป้า
ก็มีอยู่นะคนไหนที่ไปบนให้เป็นผลสำเร็จแกก็จะต้องเป็นปูยำ
ครับ
กับข้าวกับน้ำเปล่า
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะบนกันแบบนั้นนะ
อ๋อไปบนใช่ไหมฮะ
ไปบน <laughs> ไปบนต่อหน้าหลวงปู่เนี่ย
ครับครับอ๋อ
แล้วมันก็จะสำเร็จทุกเรื่องนะ
อ๋อแสดงว่าขอเรื่องอะไรก็จะได้อย่างที่ขอเลยนะคุณป้าก็เหมือนกับเป็นเกจิ
ใช่ ใช่
ที่คนในย่านชุมชนวัดกำแพงเนี่ยเคารพและนับถือ คุณป้ามีอะไรจะพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลวงปู่ไหมฮะ
<laughs> ก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะถ้าเรานับถือของเราอยู่นะคิดอะไรนั่นอะไรก็สมความปรารถนาทุกอย่างนะ
ค้าขายดีทุกอย่าง
ทุกอย่างนะไม่เจ็บไม่จนนะ
อ๋อโอเคนะฮะ
แต่ขอให้เป็นคนขยันนะหน่อยนึง
โอเคนะครับก็ขอบคุณคุณป้ามากครับขอบคุณครับคุณป้าโอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ใครอีกนะฮะเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในบริเวณลานวัดนะฮะก็นั่งอยู่กับน้าเล็กนะครับ
จ้า
เดี๋ยวสวัสดีน้าเล็กก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
น้าเล็กครับโทษนะฮะน้าเล็ก เป็นบุคลากรในวัดหรือเปล่าครับโทษนะครับ
เป็นแบบเดินไปเดินมาก็เป็นสุขสิทธิ์อยู่แถวนี้แหละ
อ๋อเป็นเหมือนเป็นลูกศิษย์วัดที่ในวัดกำแพงใช่ไหมฮะแล้วอย่างนี้โทษครับน้าเล็กก็อยู่กับวัดมาประมาณกี่ปีแล้วฮะ
โอ้ผมอยู่กับวัดมาประมาณ50-60 ปีแล้วนี่ผมก็60
โอ้50-60 ปีเลยนะฮะ
กว่า ผมเกิดที่เนี่ย
เกิดที่นี่เลยเหรอฮะ เกจิที่น้าเล็กนับถือเนี่ยเกจิรูปไหนครับ
อ๋อก็หลวงปู่ไปเนี่ยแหละ
โหมานี่เรามาตรงประเด็นเลยนะฮะมาที่แถวชุมชนวัดกำแพงแล้วมาเจอ ลูกศิษย์หลวงปู่ไปเลยนะวัตถุมงคลที่ท่านสร้างและโด่งดังนะครับชื่อรุ่นอะไรฮะ
รุ่นจอบ รุ่นหูจอบ
อ๋อ รุ่นจอบใช่ไหมแสดงว่าน้าเล็กเองก็มีจอบหลวงปู่ไปอยู่ติดตัว
มีแต่จอบหนึ่งไม่มี
มีเป็นรุ่น
จอบสอง
เป็นจอบสองใช่ไหมฮะวัตถุมงคลรุ่นจอบเนี่ยพุทธคุณท่านโดดเด่นทางด้านไหนฮะ
มันมีหลายด้านนะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนี่ผมอยู่ที่บ้านแต่ที่ผมแฝนนี่รุ่นเสมา
เสมาเป็นของหลวงปู่ไปหรือเปล่าฮะ
เป็นของหลวงปู่ไปแต่หลวงปู่ไปไม่ได้สร้าง
อ๋อเป็นรุ่นใหม่นะฮะ
รุ่นใหม่รุ่นอาจารย์ชุบสร้าง
อันนี้เป็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับที่ทางวัดได้สร้างขึ้นนะฮะเป็นรุ่นเสมานะครับอันนี้สร้างปีอะไรครับ
เสมาปีประมาณ อยู่ประมาณ09 09หรือ0อะไรเนี่ยแหละ
2509เหรอฮะโอ้ก็ปีลึกนะ
ลึกลึกลึก
ปีลึกนะฮะรุ่นนี้เป็นเสมานะฮะเป็นที่ออกที่วัดกำแพงนะฮะเป็นปี2509นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ลึกเลยทีเดียวนะฮะวันนี้นะครับมาเจอลุงเล็กนะครับและลุงเล็กให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกจินะฮะในย่านชุมชนวัดกำแพงนับถือนะฮะก็คือหลวงปู่ไปนั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณลุงเล็กมากๆนะครับผม
ครับ
น้องครับน้องโทษนะครับ ถามนิดนึงครับ เกจิที่น้องนับถือเกจิอะไรฮะ
หลวงปู่ไปครับ
หลวงปู่ไปใช่ไหมฮะแล้วหลวงปู่ไปเนี่ยน้องรู้ไหมครับว่าพุทธคุณท่านโดดเด่นทางด้านไหน
อืม บางคนเขาใส่แฟนแล้วไปโดนยิงมาอย่างงี้ยิงไม่เข้าครับ
อ๋อคือเหนียวหนังเหนียวยิงฟันแทงไม่เข้า
ใช่ ใช่ครับ
แล้วน้องเองนะครับห้อยพระรุ่นไหนของหลวงปู่ไปอยู่ฮะ
รุ่น3ครับ
รุ่นสามรุ่นสามคือรุ่นอะไรครับ
รุ่นจอบครับ
รุ่นจอบพี่ขอให้พี่ๆ FC ได้ดูกันหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
เอาขอชมเลยฮะโอ้นี่เรามาเจอรุ่นจอบนะฮะ รุ่น3นี่สร้างปีเลยฮะ
ปี 55 ครับ
ปี55ใช่ไหมครับโอเคนะครับอันนี้เป็นจอบรุ่น3นะฮะรูปแบบเนี่ยยังคงเป็นเอกลักษณ์เดิมๆนะฮะที่ทางวัดได้สร้างขึ้นในรุ่นที่2ใช่ไหมนี่จะเหมือนกับรุ่น2เนอะโอเคก็ขอบคุณน้องมากครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณครับตอนนี้ผมมาอยู่กับคุณป้าชื่ออะไรนะฮะ
ป้าลำไย
ป้าลำไยนะฮะก็คุณป้าขายก๋วยเตี๋ยว คุณป้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรง อันนี้เกี่ยวตรงไหนนะ
วัดกำแพงค่ะ
วัดกำแพงนะฮะ แหมผมเห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วหิวเลยนะ
หิวเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณป้านิดนึงนะคุณป้าอยู่แถวนี้มากี่ปีแล้วฮะ
31 ปีละ
31 ปีแล้วนะฮะโทษนะครับคุณป้า เกจิที่คุณป้านับถือเนี่ยหลวงพ่ออะไรฮะ
หมูพ่อไปค่ะ
หลวงพ่อไปนะฮะก็คือหลวงปู่ไปนั่นเองนะฮะ หลวงปู่ไปที่คุณป้านับถือเนี่ยมีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านไหนฮะ
คุ้มครอง
ครับ
ปลอดภัย
ก็เรื่องเกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่แคล้วคลาดปลอด
โชคลาภมีไหมฮะ
ท่านไม่ชอบคนค้าขายอย่างนี้ไม่ชอบเรื่องพวก <chuckles> เสี่ยงดวงไม่ชอบ
อ๋อท่านจะไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเสี่ยงดวง่นะแต่ท่านจะชอบให้ค้าขายแบบนี้
ใช ค้าขาย
แล้วก็จะคุ้มครองให้โชคให้ลาภใช่ไหมฮะแล้ววัตถุมงคลที่คุณป้าแขวนอยู่เนี่ยเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่ออะไรฮะ
ใช่ค่ะ หลวงพ่อไปเนี่ยแหละค่ะ
ขออนุญาตดูได้ไหมฮะ
<chuckles>
นี่
นี่ไง เห็นเปล่า
อ๋อโทษนะฮะอันนี้เป็นรุ่นอะไรฮะ
ปี34 เขาเรียกกระบองไขว้อะกระบองไขว้ไม่ทันค่ะ
ปี 34 นะฮะ อันนี้ทันหลวงพ่อไหมฮะ ไม่ทันแต่ว่าออกที่วัดกำแพงใช่ไหมฮะกระบองไขว้นะฮะโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวอันนี้ครับผมขออนุญาตไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะนี่คุณป้าเขาเสิร์ฟให้แล้วผมละ
ไม่มีใครทัน
โอเคนะครับตอนนี้ผมมาอยู่กับคุณป้า
เหมียว
เหมียวนะฮะคุณป้าเหมียวขายอะไรอยู่ครับ
ก็ข้าวเหนียวส้มตำหมูย่างไก่ย่างพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อครับเกจิที่ป้าเหมียวนับถือเป็นเกจิท่านไหน
ก็หลวงปู่ไป
หลวงปู่ไปใช่ไหมครับแล้ว
ก็ส่วนมากก็นับถือกันทั้งนั้น
ครับแล้วหลวงปู่ไปเนี่ยท่านมีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านไหนฮะ
ก็ไม่รู้นะแต่เราก็อาศัยค้าขายอ่ะก็นับถือว่าค้าขายคุ้มครองเราอย่าง
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายถูกไหมฮะ
โชคลาภมันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ส่วนมากจะเอาคุ้มครองแล้วก็ค้าขายมากกว่า
อ๋อ เรื่องของคุ้มครอง
อืม
ให้เราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เย็นเป็นสุขทางด้านค้าขาย
ใช่ใช่ ใช่
เงินทองไหลมาเทมา
ไหลมาแต่อย่าเทไปให้เท
อย่าเทไปให้เทกลับมาโอ้โหร้านป้าเหมียวนี่ตอนนี้เวลาประมาณยังไม่บ่าย 3นะเกลี้ยงนะ
<laughs> เสาร์อาทิตย์อาจจะหมด
อ๋อถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ
เออ
ครับผมก็วันธรรมดาก็ขายไป
แต่ ใช่
ทรงๆเรื่อยๆนะคุณป้าเดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลที่คุณป้าเหมียวนะครับห้อยอยู่นะฮะขออนุญาตนะครับขออนุญาตดูหน่อยฮะ
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ไปใช่ไหมฮะ
ไม่แต่เขาทำกันเองไง
อ๋อเป็นล็อกเก็ตที่ทางลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยทำขึ้นมาใช้กันเอง
ทำเองใช่ทำเองคือแจกเป็นที่ระลึกในงานพิธีอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับผมซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเรานับถือเนี่ยเราแค่มีล็อกเก็ตของท่านอยู่ติดตัวก็
ใช่ใช่ใช่
ถือว่าหลวงปู่ได้อยู่กับเราแล้วถูกไหมฮะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณป้าเหมียวมากครับที่ให้ข้อมูลและประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของพระหลวงปู่ไปนะฮะขอบคุณป้าเหมียวมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะไปถามกูรูผู้รู้นะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลในรุ่นต่างๆนะฮะที่โด่งดังทั่วประเทศนะครับผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าพระรุ่นจอบ2เนี่ยปัจจุบันนะครับเล่นหากันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะและพุทธคุณจอบรุ่น2เนี่ยเกี่ยวกับทางด้านไหนนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ ค่ะ
ผมก็มาอยู่กับกูรูนะฮะเป็นโคตรเซียนในตำนานนะฮะเป็นเซียนพระชื่อดังนะฮะที่เขาเนี่ยคร่ำหวอดในวงการมามากกว่า30 ปีนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับเฮียตีวัดไซนะสวัสดีครับเฮียตีครับ
สวัสดีครับน้องเอ็มครับ
ครับผมเฮียตีขออนุญาตแนะนำตัวสักครู่นึงฮะ
ครับสวัสดีครับ ผมติวัฒน์ไซนะครับ หรือชื่อจริงดอนชัยแซ่ตั้งนะครับ
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาสอบถามเฮียตีเกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงปู่ไปแล้วกันนะครับเฮียว่าความนิยมหรือว่าในตลาดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างครับผม
หลวงพ่อไปวัดกำแพงเนี่ยก็จะมี
ครับ
เหรียญจอบได้นิยมมากที่สุด รองลงมาก็เป็นรูปไข่
ครับ
และพิมพ์ที่หายากก็เป็นพิมพ์ตูดแมงดา
อืม
หรือว่าเสมาเล็กก็ได้แล้วแต่จะเรียก3รุ่นเนี่ยราคาเนี่ยปัจจุบันเนี่ย หลักล้าน
โอ้โหอันนี้หลักล้านนี่เป็นเนื้ออะไรครับ
หลักล้านเนี่ยเนื้อทองเหลืองก็จะเป็นหลักล้าน
แสดงว่าเป็นรุ่นแรกใช่ไหมฮะ
รุ่นแรกขึ้นอยู่กับสภาพความสวยยิ่งสวยมากก็จะแพงมาก แล้วจำนวนการสร้างเนี่ยหลักร้อย
รุ่นแรกเนื้อทองเหลืองก็เล่นหากันหลักล้าน
หลักล้าน
แล้วถ้าเป็นรุ่น2ครับปีอะไรครับเฮีย
2534
ราคากลางๆของรุ่นจอบราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
รุ่น2ปัจจุบันเนี่ยที่ได้รับความนิยมเนี่ยกลางๆเนี่ย 20,000 ถึง 30,000 บาท
อื
ขึ้นอยู่ว่าโค้ดหางกระรอกนิยมแพงที่สุด
ม
หางตรงก็รองลงมาก็ใกล้เคียงลดหย่อนลงมาในท้องตลาด ทำไมค่านิยมหลวงพ่อไปถึงแพง ตอนออกพระใหม่ๆเนี่ยประสบการณ์เนี่ยไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุและคนที่ห้อยหลวงพ่อไป ติดคอเลยทำให้พระของหลวงพ่อไปเนี่ยรุ่นแรกหาไม่ได้เพราะราคาแพงรุ่น2เนี่ยเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำให้คนเนี่ยเสาะหา
ครับ อื ม ครับ
ราคาออกจากวัดเนี่ย299 บาทหรือ 300 บาทเนี่ยื
อ ม
ปัจจุบันไปถึง 2-3 หมื่นบาทในบางองค์ที่สวยจัดมีผิวพายเงินคุม หรือพระที่หล่อได้คมชัดลึก
อืม เป็นเนื้อ
เนื้อทองเหลืองยังไม่ได้พูดถึงเนื้อเงินหรือทองคำซึ่งมีมูลค่าแพงและเนื้อทองแดงเป็นพระที่แจกในงานพิธีโดยอาจารย์เผื่อน
อืม เนื้อเงินเรทราคากลางๆประมาณเท่าไหร่ครับ
เนื้อเงินเนี่ยแสนขึ้น
โอ้ทองคำครับ
ทองคำผมว่าปัจจุบันเนี่ย 4-5 แสนยังไม่เจอของเลยเป็นเพราะว่าจำนวนการสร้างมีน้อยพ่อไปรุ่น2เนี่ยนะคนแถวฝั่งธนผมเป็นคนฝั่งธนอยู่แถววัดไซ
ครับ
จะได้ยินคนเล่าทุกวัน ไม่ว่าจะเรื่องอุบัติเหตุไม่เป็นอะไรการทะเลาะเบาะแว้งโดยใช้อาวุธปืนยิงผลปรากฏว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่เขาเล่าให้ฟัง
ครับ
ยิงไม่ออกโดนมีดหรือโดนอาวุธอะไรไม่ระคายเคืองผิว
อื
เพราะการปลุกเสกโดยเชิญดวงวิญญาณหลวงพ่อไปเนี่ยที่มณฑปเนี่ยมาปลุกเสก
ม โอ้โหพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
ใช่ใช่แล้วความเชื่ออันนี้เนี่ยทำให้ปู่ไปเนี่ยน่าจะมาร่วมปลุกเสกด้วยเลยทำให้หลวงพ่อไปรุ่น2เนี่ย
อา
ใครๆก็เสาะหา
ได้รับความนิยมนะครับเฮีย
ได้รับความนิยมครับ
สุดท้ายนี้นะครับพระเครื่องของหลวงปู่ไปเนี่ยอนาคตแนวโน้มนะฮะจะเป็นยังไงฮะ
ผมว่าราคาค่านิยมเนี่ยคนเสาะหาเรื่อยๆจนกระทั่งมีการสร้างหลวงพ่อไปรุ่น2รุ่น3ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีสร้างรุ่นต่อๆไปหรือไม่เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อไปที่อยู่วัดกำแพงคนมากราบไหว้เยอะขึ้นรับประสบการณ์จากแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีแทบทั้งฝั่งธนเนี่ยต้องรู้จักหลวงพ่อไปวัดกำแพง
สำหรับวันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับแนวโน้มตลาดพระเครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องทั้งสายพุทธคุณเกี่ยวกับโชคลาภพระขายหรือจะเป็นเรื่องของสายเหนียวนะฮะฟันแทงไม่เข้านะฮะก็รวบรวมมาให้นะครับในรายการปักหมุดพระเครื่องนะฮะในครั้งหน้านะครับผมจะไปปักหมุดพระเครื่องที่ไหนนะครับฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพแล้วก็เฮียตีวัดไซนะฮะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โทษนะอันนี้อยู่แถวนี้ใช่ไหม อ
ผมอยู่ตรงนี้ครับ
ยู่ไหนครับ
อยู่ซอยตรงนี้ครับ
ซอยตรงนี้ก็คือแถวชุมชนวัดกำแพงแล้วเราอะ
วัดสิงห์ครับ
อ๋อแถววัดสิงห์ใช่ไหมครับแล้วน้องล่ะครับ
วัดกกครับซอย 15
วัดกก อ๋ออันนี้อยู่วัดกกอันนี้อยู่วัดกำแพงอันนี้อยู่วัดสิงห์เลยเนาะน้องชื่ออะไรนะ
โบ๊ทครับ
น้องโบ๊ทชื่ออะไรครับน้องกุลนะครับ
ปุณครับ ปันครับ
น้องปันรู้จักหลวงปู่ไปไหม
รู้จัก
รู้จักเหรอหลวงปู่ไปเนี่ยเขามีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านไหน
ฟันแทงไม่เข้า
อะไรอีก
ยิงไม่ออกอะพี่ ยิงไม่ออกอะพี่
โหเด็กในย่านนี้ยังรู้จักนะครับว่าหลวงปู่เองนะครับโดดเด่นทางด้านของเรื่องของอยู่ยงคงกระพันนะโอเคครับขอบคุณน้องๆมากนะโอเคอย่าลืมไปติดตามพี่นะ
ครับผม
ช่องหัตถ์เทพ Channel นะอย่าลืมนะโอเคนะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ